สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุภูสุคน เก็บบรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากพี่น้องหลังจากว่าได้พบได้พ้อกันหลายมื้อ เนาะ มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้องฝนบ่ตกเขาก็เริ่มเขียวชอุ่มแล้ว มื้อนี้น้องบีบ่ได้ไปเก็บเห็ดเลยพี่น้อง เนาะพอดีค่าออเดอร์แบบรัวๆเลย เนาะบ่ได้ไปเก็บเห็ดเลยนี่มึง มึงยายพากันกินอีหยัง ฟักทองบักอือพี่น้องกับบักทั่วดินน้องไม้สวัสดีค่ะ
ถั่วลิสง
สวัสดีสองสวัสดีค่ะ น้องไม้กับน้องพิมพ์ และคุณยายแซ่บบ่ยาย
แซ่บค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ สิกินข้าวแลงได้บ่บานเหนียว
ผักทอง หนึ่งผักทอง บักอื้อ
แล้วแล้วสิกินข้าวแลงได้บ่ ฮะ
กินได้อยู่
แม่นบ่ กินได้อยู่ว่าซั่นน้องบีหนึ่งไก่พี่น้อง
บักถั่ว ถั่วดิน
เราซื้อมาตลาดนัดแม่นบ่
ตลาดนัดวันจันทร์ กลางบ้าน
ตลาดนัดอยู่กลางบ้านของเฮาพี่น้องอยู่ในหมู่บ้านตลาดนัดชุมชน
เขาลงจันทร์เขาลงวันจันทร์
แม่น โอ้ผู้ใดได้แว่นตาดำใหญ่มาแต่ไสน่ะ ฮะ ได้แว่นตาดำใหญ่มาแต่ไสน่ะ
ใช่
ปาด ใส่เขาไปหันสิแนมเห็นหุ่งบ่ล่ะนั่น อาบน้ำแล้วพอดี ครึ้มอยู่แต่กะบ่ตกดอกพี่น้อง ยายละแกะบักทั่วดิน มามามาเพิ่นมาแต่ไส บุ้ยลอยไปเล่นดีดีพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ล่ะสิพาเพิ่นบ่ได้อยู่เวียก
พาไปซองเมืองหลานอยู่
มื้ออื่นสิพาเพิ่นไปหาเก็บเห็ดมื้อนี้น้องบีค่าส่งของกับค่ารับออเดอร์พี่น้องเลยบ่ได้พาเพิ่นไป มื้ออื่นนี่เถาะ
มึงไปมึงสิพิษแปลกเลยหนามันบานนี่
ฮะ
อู้ป่านน้อยๆเลยสามเดือน
ผู้ใหญ่
เออ
หลานชายพี่น้อง
นี่อยู่ในบ้านนี่ยังไปเล่นน้ำหนอง
ลูกหน้าอีกผู้หนึ่งของของตาหน่อยเป็นผู้หญิงของหน้าอีกผู้หนึ่งแล้วเป็นผู้ชายพี่น้อง เนาะไล่ๆกันน้องเน่ๆกะได้สามเดือนกว่ากำลังเป็นตาสร้างมื้อนี้บ่ออกมาเลย
นี่บอกมา ฝนตก
คุณย่าเพิ่นถามหา อันน้องบีเปิดรูปให้มึง เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าในโทรศัพท์เพิ่นถามหลานอีหลาคือบ่ออกมาเพิ่นว่าเพิ่นนึกว่าแม่นน้องบีวิดีโอคอล
น้องอยู่ในบ้านนี่น้องบ่ได้อยู่ทงยังไปเล่นน้ำหนอง
เพิ่นเลยอันมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ออกมาเนาะกะรอมึงมื้ออื่นคันมื้อใดออกมาเดี๋ยวตอนไหนเพิ่นจะลงคลิปให้มึงดอกพี่น้อง อันนี้ได้หยัง แม่ไปได้หยังมะเขือเทศ
ยายนวลได้แบบเขียเทศกับบัก
โอ้ย
กับบัก
นาว
บักเขือเทศอันหลังหน้าก็ไปเก็บ
นาว
มาตำบักฮุง
มาตั้งแต่อัน สวนนั่นเด็กหน่อยอยู่ในบ้านนั่นล่ะ
โอ้บักนาวบ้าน
มาตำบักฮุงที่บอก
เอาแต่มาหุ้ง
ตำบักหุ่งกับหนึ่งไก่ นะ พี่น้องท่านใดที่อยากได้หนังงัวเด้อพี่น้องเด้อหนังงัวแห้งมันละยี่สิบบาทพี่น้องสั่งกับน้องบีมาได้ปลาสมของเฮาช่วงนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเนาะกิโลสองร้อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ สั่งมาได้พี่น้อง ตอนนี้ออเดอร์ใส่ ใส่กรอกเฮาก็มีปลาสมก็มีแล้วก็หนังงัวก็มี
สุกแล้วล่ะ สุกแล้วบ่
มันสุกโพดว่าซั่นแล้วว่า
ก็บ่ไปปงไห้วะนี่
ว่าอันนี้มันสุโพด
เราข้ามมาตะลิน
นั่นล่ะบ่ไปปงไห้
ได้แบบทั่วดิน มื้ออื่นไปเก็บเห็ดเนาะ
ไปอยู่ขัดฝนบ่ตก
มื้อนี้บ่ได้ไปน้องบีค่าส่งของพี่น้อง
จะว่าเอิ้นแม่ป้าแล้วอยู่บังหัน
เขาเจ้าไปบ่
บ่เอ้ยมันมื้ออื่นเบิ่งกันหั่นถ้าฝนบ่ตก
มื้ออื่น
มันเอาเนี่ย
พอมื้อคืนมาปน น้องบีก็จักค่าใหญ่ยังบ่ได้อัพคลิปให้พี่น้องมึง
บ่ได้อัพลง
เทิงพ่อก็บ่ค่อยสบายเพิ่งออกโรงพยาบาลมาพี่น้อง
น่ะ นี่วุ่นวายแน่
คือตอนหน่อยได้อัพให้มึงอ่ะล่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีหยังแหน่จักเสียจับไสไปไสเทิงค่ายากเล็กน้อย ค่ายากน้องลูกไปโรงเรียนอีก
เดี๋ยวเขาไปโรงเรียน
น้องบีเลยบ่ได้อัพคลิปให้มึง ช่วงนี้เพิ่นก็อาการดีขึ้นแล้วพี่น้อง เนาะจักสิแล่นตามอีหยังแหน่ ค่ายากวุ่นๆอยู่
นอนโรงพยาบาลคืนนึง
ได้นอนโรงพยาบาลคืนนึงแบบว่าแล้วเจ็บท้องจนแล้วตีงบ่ได้พี่น้องไปฉีดยาอนามัยมาแล้วบัดนี้พอฉีดกลับมาแบบว่าคนสิเป็นวูบไหมพี่น้องสินอกเป็นมือซ่าแขนจังไปเลย กลับมาฮอดบ้านแม่ได้มาบีบยามมื้อแลงพอดีตาหน่อยอยู่พอดีเลยได้ไปโรงพยาบาลอีกรอบนึงไปโรงพยาบาลฉีดยากลับมากลับบ่ไข้พี่น้อง
กลับไปอีก
กลับไปอีกตีหนึ่งนี่ล่ะทรมานหลายแบบเล่าแบบว่าเล่าท้องแล้วน่ะติงบ่ได้แล้วพี่น้อง เนาะก็เลยเพิ่นหมอก็เลยให้นอน ก็ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่ห่วงใยถามข่าวกันมาเนาะแต่ว่า เพิ่นก็เอ็กซเรย์อีหยังเบิ่งแล้วก็บ่มีหยังน่าเป็นห่วงพี่น้อง
เอ็กซเรย์มีแต่เศร้า มีแต่กระเพาะกับลำไส้
แม่นเขาเจ้าบอกว่าไหนก็แม่กระเพาะเป็นแผลเนาะ
ลำไส้เป็นแผล
โอ้ลำไส้เป็นแผลแบบว่าเรากินข้าวบ่ตรงเวลา
ตรงเวลากับกระเพาะ
ส่วนมาก เขาข้าวเช้าเราจะเกือบเก้าโมงสิบโมงเพราะว่าเรากินกาแฟพี่น้อง บาดนี้ข้าวเที่ยงพอเราส่วนมากเราบ่กิน
เจ้าอยากเป็น
คันมีขนมปังแล้วก็แล้วเราจะบ่ค่อยกินแล้วเราจะมากินแต่ข้าวแลงเที่ยเดียว
เจ้าอยากเป็นสายคิง
แม่น มื้อนี้น้องบีก็เอาซื้อกล้วยทอดแล้วก็ซื้ออัน
ไม่ให้นอนเบิ่งอาการ
ปอเปียะออกไปให้อยู่นา ออกไปให้เราห้องท้องก่อนบัดนี้พอเรากินแล้วสวยมากแล้วก็เขามากินข้าวพี่น้อง
ย่านไปนอนโรง
เอาเขากินยาลง
ย่านได้นอนโรงพยาบาลย่านเจ็บอีกจ้าลูก
หนูอยากไป
เออเดี๋ยวจังน้อยแห้งไป น้องย่าแล้วกินก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ถามข่าวถามข้าวกันเข้ามาน้องบีก็บ่ทันได้ตอบเนาะ บ่ทันได้อธิบายให้พี่น้องได้ฟังตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วพี่น้อง
การดีขึ้นแล้วเจอไปแล้ว
แม่นดีขึ้นหลายเติบแล้วก็กินยาตามหมอสั่งอยู่ บ่ทันได้หมด เดี๋ยวนี้แล้วก็แบบว่า คนกินข้าวบ่ตรงเวลาลำไส้เลยเป็นแผลพี่น้อง เฮาก็เอ็กซเรย์อุลตราซาวด์เบิ่งหมดซุอย่างซุแนวแล้วล่ะไข้อยู่บ่บ่บ่เป็นอิหยังร้ายแรงเฮาก็ ภาวนาไว้เนาะพี่น้องเนาะไข้แต่ว่าเราเป็นกระเพาะ หมอเพิ่นอันนั้นมาแล้วตอนแรกนึกว่าแม่นสิได้ผ่าพี่น้องตอนแรกหมอคิดว่าสิเป็นไส้ติ่ง พอเราไปจับแล้วแล้วไปจับท้องจับหยังแล้วมันก็จับได้อยู่คันหมอเราบอกว่าคันเป็นไส้ติ่งท้องจะแข็งจะจับบ่ได้เลยเนาะ คมลงไปหม้องใดคือจะคมบ่ได้ อันนี้ก็คือเฮากับเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์มันก็ถือว่าปกติอยู่พี่น้องแต่ว่าเราก็แค่เก็บกระเพาะเรา เก็บจนจนคนซีดพี่น้องแนวเทิงเราบ่อยากไปหาหมอพอเราส่วนมากเราสิบ่มักไปหาหมอ เราสิบ่ค่อยไปหาหมอ
คนบ่เคยเก็บคนบ่เคยกินยาเทีย
แม่น ย้านเราเราย้านเราเป็นไส้ติ่งเราย้านได้ผ่าพี่น้องจังว่าคันบ่เป็นคักอีหลีเราสิบ่ยอมไปหาหมอเลย สำหรับพ่อ
นั่งเขามากเลย
บ่ทันได้เข้ามา
มากัน การเกษตร
รู้ค่ะ
เนาะพี่น้องก็ฝากขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ ถามข่าวถามข้าวห่วงใยกันเข้ามา สำหรับอาการกะตอนนี้ดีขึ้นแล้วพี่น้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่บ่ทันได้เต็มร้อยดอก เนาะอันไหนหนักๆเขาก็ยังบ่ทันให้เฮ็ด ช่วงนี้เพิ่นก็นอนอยู่ในบ้านอยู่มื้อแลงจักจะออกไปนอนทุ่งหรือนอนในบ้าน เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ว่าหันน้องแฟนน้องบีกับน้องแบน ออกไปนอนหน้าให้ เมื่อคืนก็สิบืนออกไปได้พี่น้องแต่บ่ให้ออกไป เลยให้พ่อเด็กน้อยออกไปนอนแทน อืม สำหรับผู้ใดที่อยากได้ ปลาส้มเด้อพี่น้องสั่งมาได้ใส่กรอกหมูเนื้อหมูแก้วบองอิหยังเฮาก็มีคือเก่า หนังงัวเด้อพี่น้องหนังงัวหนังงัวแซ่บๆเอาไปไปกีเนาะ เฮาเอาไปแล้วเฮาเก็บตากแห้งได้คือเก่าเด้อพี่น้องเฮาคืออยากยามใดเฮาก็มากีก็ได้ มัดละยี่สิบบาทพี่น้องสำหรับหนังงัวของเฮาใหญ่ๆแซ่บๆส่วนมากหน้าหนาว หน้าหนาวเด้อเนาะกีหนังงัวแหมกินกับข้าวเหนียวเนาะแม่เนาะ
หนังควายหนังงัว
เออ
หนังควาย
หนังควายกับหนังงัว
หนังงัวมันบ่ใครอันกีได้
แม่น
มัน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 อันเป็นจังไดล่ะ
อัน น้องบีลงลงลงแน่นั่นผิดพี่น้องหนังควายเด้อ
หนัง หนัง หนังกล้วยเนี่ยมัน หนังกล้วยมันกีง่าย
<laughs> น้องอันน้องน้องบีลงไป
คันใหม่ลงมันบ่มีบ่กินหนังงัวน่ะ
ลืมเว้าเว้าเว้าออกมีแต่ว่าหนังงัวพี่น้องหนังควายเด้อพลอย
หนังควาย
แม่นเฮาเผา เผาดีๆมัดละยี่สิบบาทพี่น้องเอาไปตุนไว้ก็ได้แต่ว่าส่วนมากหน้าหนาวน่ะจะ เขาเจ้าแบบซื้อกินตลอดเวลาเนาะเอามากีกับข้าวเหนียวก็แล้วคาบเด้ ก็เลยหายากแน่ แต่ยายยังหยำได้เด้อพี่น้อง ยายขนาดเราใส่ฟันปลอมเด้เรายังหยำได้ ตาเป็นผู้กียายเป็นผู้กินพุ่นแล้วไปนั่งตากแดดอยู่สาพุ่นแล้ว นั่งกีข้าว กับข้าวเหนียวอันนี้ก็คืมคืมจักสีมาทำนองใดล่ะพี่น้อง ตกค่ำตกมืดมา จักสิมาสไตล์ใด ก็อย่าลืมพี่น้องสั่งกับข้าวกับน้ำน้ำน้องบีเข้ามาได้ช่วงนี้เนาะรับออเดอร์รัวๆจ้าสำหรับเมนูต่างๆนานาของเฮา เสียงเขียดจะหน้าห้องปานนาดำหน้าแล้วล่ะ ใครอยู่แต่ว่าเฮาก็รอมึงอยู่พี่น้องฝนตกบ่ขาดสายแต่ว่าหมองเพิ่นว่าน้ำขึ้นตั้งแต่ช่วงอาทิตย์ก่อนน่ะก็เริ่มลดแล้วล่ะพี่น้องคิดว่าปีนี้น่าจะบ่มาดอกเนาะ น่าจะบ่มาถึงบ้านดอก ถ้ามาถึงบ้านพี่ได้ไหลเขาหมดข้างบ้านเพราะว่ามันติดให้หน้าเฮียนน้องบี บ่ได้อยู่ในบ้านได้อยู่ทงคือเพิ่นนี่ล่ะ แม่แล้วก็ ปอกไข่พี่น้องไข่เป็ดไข่เป็ดเสียงพัดลมเด้อ เสียงพัดลมอ้าวสิไปไสล่ะนั่น เพิ่นขี่เพิ่นได้เป็นดอกพี่น้องเพิ่นนั่งซื่อ ตาขาก็บ่ถึงอยู่ นั่งเล่น
ต่อไปได้หาพอ
จักแล้ว ไข่เป็ดไข่เป็ดน่าสิออกไปนานล่ะ
อ้าว
อ้าวมันหยังคือปอกินล่ะ
ไปเฮ็ดอันนั้นนำไปเฮ็ดอันเพิ่นสิเลี้ยงกบ
หึ โอ้เออพี่น้องเดี๋ยวน้องบีสิพาไปเมืองมือมืออื่นพอดีพอเราเฮ็ดบ่อกบพี่น้อง
สิเลี้ยงกบ
แม่นเฮากับ แบบว่าลงทุนบ่หลายแม่พี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ทันเคยเฮ็ดเฮาก็เลยลองน้อยๆเบิ่งก่อน เนาะ
ยัง
ได้ลองเอามาจักมันมันมันโตจักบาทบุนี่
ตัวละบาทกับสองบาท
อ๋อจะมีตัวละบาทตัวสองบาทเฮาแบบ เฮาบ่เคยเลี้ยงมาก่อนเด้พี่น้องแต่ว่าพอเราสิลองเฮ็ดเบิ่ง
ได้ลองมึงสักก่อน ถ้ามันดีก็จั่งสิเอามาหลาย
สิลองเฮ็ดบ่อกบเบิ่งแม่นคันถ้ามันดีแล้วก็สิแฮ่งสิลงทุนดีอันนี้เราเอาร้อยเดียวนึงถึงเฮาก็ บ่ทันได้นั่นเนาะเดี๋ยว มีเงินเฮาก็ค่อยทยอยเลี้ยงเลี้ยงเอาบ่อไปลงหลายๆไว้ถ้าคั่วกิน
หาแยงมึง หาแยงมันเท่านั้นนะ
แม่น เฮาก็ผะเทิงผะแยงเฮาก็มีบ่หลายพี่น้องเฮาก็ค่อยเลี้ยงตามอัธยาศัยเฮา ยามเรามีหลายเราก็ค่อยขยายออก เลี้ยงกบเลี้ยงปลาตามไร่ตามนาเรา
ลองเลี้ยงมึงก่อนพี่น้องไว้ถ้ามึง
แม่นลองเลี้ยงเบิ่งว่ามันสิเป็นโตกบหรือสิเป็นฮวกให้เรา
<laughs> มันสิเป็นจั่งใด <laughs> ถ้ามันได้ผลสำเร็จก็จั่งขยายบ่อมันใหม่
แม่น คันถ้ามันได้ เป็นอันนั้นสำเร็จเราก็แฮ่งจะขยายบ่อออกอีก แบบว่าบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย เนาะก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามน้องบีพาอ้วนกะมาชี้แจงข่าวเนาะ คือเฮามีกับข้าวกับน้ำแซ่บๆมาฝากกับอาการของพ่อกะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะพี่น้อง เนาะกำลังดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้เฮากลับไปก่อน ขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง เนาะสำหรับมื้อนี้กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้า